อันนี้สั่งจากแอป Nike นะครับ ก็ สั่งตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด เพิ่งได้มานะครับ เอ่อ ส่งโดย เอ่อ ต้น ต้นทางนะครับ เป็น Genio นะครับ แล้วก็ เมื่อกี้ เอส ซี จี โทรมานะครับ คือ เอส ซี จี รับช่วงต่อนะครับ จาก Genio สิงคโปร์นะครับ ส่งมาจากสิงคโปร์ก็ใช้เวลาหน่อย เดี๋ยวก็มาแกะดูกันนะครับ มาเลยครับ มาดูกันนะครับ มาได้แล้ว อันนี้ Nike นะครับ หลังจากแกะ กล่องด้านนอกนะครับ Nike รุ่นอะไรมาดูกันนะครับ Nike Burrow SE นะครับ ไซส์ ยู เอส สิบ นะครับ นะฮะ หรือเท่ากับ เก้า ยู เค นะฮะ มาเปิดกันเลย ไม่ชักช้านะครับ กระดาษเหมือนเดิมบางๆนะครับ เดี๋ยวปรับกล้องกันนะครับ สีน้ำตาลนะครับ สวยงามนะครับ ทำเลียนแบบ ไม่ใช่ทำเลียนแบบ คงได้เอ่อ inspiration มาจาก รองเท้าใส่ในบ้านนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ ตรงนี้ทำเป็นแบบ ผ้าแบบเหมือนขนสัตว์นะฮะ ฟูๆแต่ไม่ใช่นะครับ อันนี้ไม่ใช่ขนสัตว์ น่าจะเป็นสังเคราะห์ นี่สวยงามนะครับผม ตรงนี้เป็นซิปนะ มาดู พูดได้นะครับ อันนี้ถือกล้องเลยนะครับ ใช้ C Flip นะครับ C Flip รุ่น สี่ จี รุ่นแรก ถ่าย ยัดของได้เดี๋ยวกัน เอากระดาษออกกันนะ ก็ใส่ของได้นะครับ บัตรเครดิตก็น่าจะได้นะ หรือเหรียญ หรือ อะไรความลับอะไรก็แล้วแต่ แล้วแต่จัดสรรนะครับ รู้ให้ดู ป้ายเขาก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ส่งมาจากสิงคโปร์นะครับ ไม่เห็นมีร้านไหน ขายนะในไทยนะ แต่เราไม่ได้ไปเดินห้างก็อาจจะไม่เห็น แต่ว่าที่ดูในออนไลน์ทั้งหลายแหละ ก็มีที่ Nike Official Store เลยนะครับ คือโหลดแอป Nike มานะฮะ แล้วก็กดสั่งซื้อนะ ค่าส่งตอนเราซื้อนี่ประมาณ พันหกร้อย กว่า แล้วก็ค่าส่ง ค่าส่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ ก็สั่งวันที่สองนะครับ ไม่ใช่สิ ยี่สิบสอง กุมภา ได้วันที่ ยี่สิบแปด มั้ง อืม ก็เดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งนะ นี่เปิดพัดลมไปด้วยนะครับ มันก็จะมีลม ข้างหนึ่งก็อย่างนี้นะ สวยนะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้ พื้นเขาก็จะเรียบพอดีนะ แบบว่าเป็นระนาบเดียวกันนะครับ นี่แล้วก็มีซิปเหมือนเดิม ที่ขายในไทยอยู่เท่าที่เห็นบางร้านเอามาขายตัวตรงเนี้ยตรงนิ้วโป้งผมเนี่ย มันจะไม่ฟูนะ มันจะ ดูธรรมดากว่านี้แต่อันเนี้ยมันดูเป็นเหมือนรองเท้าเมืองหนาวอะมากกว่า ที่เราเห็นสีสีอื่นนะฮะ ก็เลยซื้อเพราะว่ามันไม่เหมือนที่อื่นไง พื้นก็จะเป็นสีน้ำตาลออก น้ำตาลอ่อนอ่ะอืม นะเดี๋ยวดูพื้นให้ดูพื้น นี่นะครับ เห็นไหม Burrow นะครับ เดี๋ยวเปิดแฟลชให้ดูด้วยแป๊บหนึ่ง นี่ นี่ยังไม่ได้ใส่นะครับ พื้นทำดีนะ งานปานีตนะถือว่างานปานีตนะ ไม่เห็นกาว นี่เป็นงานปานีตอ่ะเออ หรือว่าเป็นเขาเขาขายนอกประเทศหรือเปล่าวะ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ เขาก็จะบอกไซส์เดี๋ยวนะ ดูสิมองเห็นไหม นี่ไซส์ไซส์จะอยู่ด้านซ้ายนะฮะด้านซ้ายมือเนี่ย ตรงนิ้วชี้ผมเนี่ยต้องแงะดูนะ น่าจะผลิตประมาณเดือนแปด ปีที่แล้วนะก็ยังใหม่อยู่นะครับ ตรงพื้นก็จะ เป็นอย่างเงี้ย เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ ก็ให้ดูไปแล้วกันว่ามันหน้าตายังไง ด้านบนก็อย่างนี้นะ เดี๋ยวมาใส่ให้ดูกัน ว่าจะเป็นยังไง ดีไหม สีสวยนะครับสีน้ำตาลเดี๋ยวดูกันว่ามันสีอะไร จะปิดกล่องก่อน แกะสดๆร้อนๆเลยนะแบบ สีอะไรวะ โกโก้นะครับ แล้วก็ black แล้วอะไรเนี่ย Baroque Baroque Brown ก็สีน้ำตาล กับสีดำนะครับให้ดูเต็มๆว่า มันประมาณไหนนะฮะ สวยงามนะครับไว้ใส่ แต่ไม่แน่ไม่มั่นใจว่าเวลาใส่ขับรถเนี่ย รองเท้ามันจะ สร้างความลำบากในการเหยียบเบรกเหยียบคันเร่งแล้วแบบนะ เดี๋ยวจะต้องไปลองกันนะฮะ ก็เดี๋ยวไปทดสอบกันว่ามันยังไงอ่ะเดี๋ยวทดสอบการใส่ให้ดูกัน เอาซีฟลิปตั้งกับพื้นเลยเดี๋ยวเดินให้ดูนะครับสักครู่ แค่นี้แล้วกันนะ นี่นะใส่แล้วก็ประมาณนี้นะครับ ใครอยากใส่หลวม ให้เพิ่มใส่นะฮะ นี่ใส่พอดีแล้วรู้สึกว่า ก็คือพอดีอะแหละ กำลังดี แต่มีความรู้สึกว่า ถ้าสมมุติไม่เอาไปใส่ขับรถอะใส่เดินเล่นทั่วไปอะ จริงๆอยากได้ หลวมกันนี้เบอร์หนึ่งนะฮะ เพราะว่า มันจะได้แบบ สบายๆแต่อันนี้คือว่าเรายังไม่ได้ใส่ เรายังไม่ได้ใส่ไป สักพักเนาะอันนี้เราเพิ่ง unbox แล้วก็ลองใส่นะครับแต่ผมคิดว่าไม่ต้องเพิ่มก็ได้ก็คือใส่อย่างนี้แหละอืมแล้วก็ใส่ถุงเท้าให้บางนะครับบางๆที่สุด นะ ส่วน การใส่แผ่นรองเท้าอะไรอย่างนี้ไม่ต้องไปใส่นะฮะ ก็คือใส่ถุงเท้าบางๆระบายอากาศนะครับ เอ่อใส่ถุงเท้าข้อเตี้ยๆนะฮะอืมเพราะว่าพื้นเนี่ยดึงเหมือนดึงไม่ได้นะ แล้วก็ไม่ควร โดนความชื้นนะครับไม่ควรโดนความชื้น ก็ใส่แล้วถ้ามีเหงื่อก็ตากแดดนะ อืมตัวซิปก็เห็นไหม งานเนียบนะงานดีมากอ่ะเออ เขาทำเหมือนลัฟลัฟนะเหมือนแบบ ดิบๆหน่อยอะแต่ว่างานกาวไม่เห็นนะครับเท่าที่ดูนะครับ มีนิดหน่อยเห็นไหมข้างหน้าสีสวยมากอะ แล้วมันก็จะมีสีเขียว ตรงนี้เป็นเขียวแบบเขียวตองอ่อนนะ แล้วก็ตรงนี้ครีมครีมนะอันนั้นไม่ลดนะครับอืม อันนี้เห็นปุ๊บตอนแรกจะไม่ซื้อละ เพราะว่า เหมือนเขาไม่ลดสักทีก็เลย พอไปเปิดดูอีกทีก็เห็น ก็เลยเอา นะครับเพราะว่ามีความรู้สึกว่า สองพัน เนี่ย พอรวมค่าส่งแล้วมันแพงอะในความรู้สึกเรานะ เราคิดว่าเราไม่ลงทุนแต่เผอิญมันเป็นรองเท้าที่สวมใส่ได้บ่อยนะครับ เออ ใส่ออกนอกบ้านได้ครับ ใส่ไปไหนใกล้ๆได้อะไรอย่างเงี้ยคือไม่อึดอัด อยากถอดก็ถอดอะไรลักษณะอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ที่เคยมีก็เคยมีอะไรนะ Nike อะไรนะ Bassini คลิปก็ นานแล้วล่ะสีขาวดำขาวอันนั้นเป็นการรองเท้าเหยียบส้นนะแต่อันนี้คือมันเป็นรองเท้าแบบสวมไปเลยไง ผมก็ไม่รู้หรอกว่าศัพท์ศัพท์อะไรภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า อะไรก็ก็ตามเท่าที่เห็นเนี่ยนะฮะก็ unbox ให้ดูเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยตรงเนี้ยก็จะฟูๆถ้าของที่ ร้านเข้ามาขายในไทยอ่ะตรงเนี้ยจะไม่เป็นอย่างนี้ คือดูไม่เป็นรองเท้าหน้าหนาวอ่ะนะอืม อันนี้ก็เข้าหน้าร้อนแล้วนะครับแต่ก็คิดว่าใส่ได้ ใส่กับถุงเท้าว่าได้นะฮะถ้าใส่ใส่ไม่ใส่ถุงเท้าก็อาจจะมีเหงื่อก็อาจจะมีกลิ่น หรือใครเหงื่อเยอะๆอย่านะฮะใส่ใส่ถุงเท้าดีกว่าเนอะ ก็ น่าจะจบคลิปกับ Nike รุ่น Burrow SE นะครับ อันนี้เป็นของผู้ชายนะครับ ไซส์ผู้ชาย ถ้าผู้หญิงจะซื้อต้องกะไซส์เอาเองนะฮะ ว่าเท้าผู้หญิงเท่ากับเท้าผู้ชายเท่าไหร่นะฮะอืมเราเดี๋ยวมีข้อคิดอะไรบ้าง ซื้อตามไซส์เท้าได้เลยนะฮะ ถ้าไม่ชอบรองเท้าที่ถ้าไม่คิดว่าจะใส่ใหญ่ ซื้อได้เลย เพราะว่าหน้าเท้าก็ไม่ได้แคบมาก มันยืดได้นะครับ แต่ถ้าใครหน้าเท้าใหญ่ อาจจะนะฮะ อาจจะเพิ่มอีกไซส์หนึ่ง เพื่อให้มันดูใส่ใส่สบาย เพราะว่า Nike อ่ะสังเกตว่าเขาไม่ค่อยเผื่อหน้าเท้ารองเท้าเขาจะแบบหน้าเท้าพอดี ถ้าคนไซส์เท้าปกติแบบปกติ มันก็สวมเข้าไป มันก็จะอาจจะพอดี แต่ว่าถ้าคนแบบนิ้วโป้งงอหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นต้องต้องต้องกะเอาเองนะครับว่าอะไรยังไง แต่อันนี้คือลองเสี่ยงดูว่า คิดว่ามันน่าจะได้ เพราะมันมันเป็นรองเท้าที่ไม่มีไม่มีตรงนี้นะฮะ มันสวมเข้าไปได้เลยอ่ะ มันก็คิดว่าน่าจะได้ครับ ก็คลิปนี้ก็นะฮะ ยาวประมาณนี้ ก็จะให้ดูอย่างละเอียด บางคน บางคนเขาชอบดูอะไรแบบยืดยาวอะนะฮะประมาณนี้นะ อันนี้มีแสงแฟลชนะครับ ถ้าไม่มีแสงแฟลชเดี๋ยวไปให้ดู ก็จะประมาณนี้ครับ สะท้อนกับแสงนีออนนะ สีจริงเข้มกว่าในกล้องประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะนะครับ ก็ไม่ได้ฉูดฉาดใส่ไปได้ทั่วๆไป โอเคครับ จบคลิปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าว่าจะมีอะไรนะครับ สวัสดี